นี่พี่เบมเตรียมตัวจะไปโหนสลิงแล้ว ปลื้มด้วยสองคนเลย
ไอคนนึงอะไม่แต่งตัวให้น้อง
คนนี้ไม่ได้ไปนะคนน้อยนี่
สลิงนะครับ ไหนพี่ปื้มครับ พี่เปรมครับ ว้าว
นิ้วสั้น
โอเค ไหนพี่ปื้มวะ
เอาเลยขึ้นไปจับบันได ไม่กลัวนะ
ว้าว
ไปแล้วคนนี้เริ่มแล้ว
ว้าว
นะพี่เขาจะไปด้วยนะพี่เขาจะกอดนะ
อ่าจับเชือกไว้จับเชือกไว้ห้ามปล่อยนะ
ห้ามปล่อยนะ
จับไว้
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วหวาน
ไปสองสามไป เราจะมีโดดขากลับอีกรอบนึงครับเดี๋ยวพ่อลงไปรอชั้นแรกได้เลย
ต้องนั่งลงยองยองยอง
นั่งลงยองๆโอเคโอเค วัน
พร้อมไหม อ่ามองกล้องก่อนเร็ว
ยิ้มอีไม่มีอะไรไปเลย
โอเค
ง่ายมาก เฮ้ยกางแขนด้วย
ปื้มมาแล้วปื้มมาแล้ว อ่ะปื้มมาแล้วปื้มมาแล้ว อ่ะปื้มมาแล้ว พี่เบมมาแล้ว
มาแล้วพี่เบย์มาแล้ว